ขาย
ขายใช่ไหมครับ โอ้โหไม่ได้ทำขายนะครับทำไข่ขายครับผม ครกที่3ผ่านไปครับ ตามเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยพิซซ่านะครับ บะอิ เยี่ยมสุดยอดชนะ น้องอาฟาก็โดนล่อไปดูไดโนเสาร์แล้วครับ เหลือแต่น้องจัสมินนี่ น้องจัสมินนี่น้องจัสมิน มันวิ่งตามหลังแล้วนู่นอะไรลูกเดี๋ยวรถลูก โอ้วิ่งตามหลังเลย
Itu boleh dah lagi apa ya tak boleh Allah tu. Centang, centang ngedai. Aduh centang dai. Ayo, ayo kakak mau cok sini. Kakak mau cok sini. Centang. Anak ya pun nak buat centang.
สวัสดีครับ วันนี้จะทำเมนูเล่นๆ เด็กๆ แล้วก็คนแก่ก็อยากกินส้มตำครับผม นี่ส้มตำโอ้ ส้มตำนี่ครับผม แม่อยู่ข้างหลังผมเดี๋ยวไปดูกล้องข้างหน้าดีกว่าเอามา กินส้มตำไหมลูก กินไหมครับ ไม่กิน กินนะ อันนี้มือขูด มือขูดนี่เราย้อนอดีตมา300 กว่าปีแล้วครับนี่ครับมือขูด แมะครับผม อันนี้มือตำครับผมมามีมือตำ อันนี้น้องจัสมีนน้องจัสมีนนะครับผมเจ๊ให้กำลังใจ เจ๊ให้กำลังใจว่า กูหิวข้าว <laughs> นี่จะเอาไปขายจะเอาไปกินครับนี่ครับแม่ แม่ อะไรลูก ป้าแกะมา แกะอะไรลูกนี่ดึงออกเลยลูก เอา นี่จะทำกินหรือทำขายครับแม่
ขายขาย
ขายใช่ไหมครับ โอ้โหไม่ได้ทำขายนะครับทำไข่ขายครับผม นี่ครับอาเมดะอายุ85 ปีแล้วไม่ใช่
7
70 เท่าไหร่แม่
70
70เท่าไหร่
70 cukup
70 70อะไร77
Dah 70
พอดีโอ้70พอดี นี่ก็มาตำเครื่องก่อน ไม่ตำแค่นั้นนะ
ของเด็กๆไม่เผ็ด
ของเด็กๆอ๋อ นี่ก็แผนก ก่อกวนครับ นี่แผนกก่อกวนครับผมแผนกก่อกวน
Mana bu?
นี่แผนกก่อกวน จัดมินก็กินถุงรอครับแอดมิน อาจารย์สมินฝั่งนี้ลูก
Mulut lembek sangat kok tapa di
Buat lagi.
Tak ada ya?
Buat besar lagi nu. Dok ha? Ada. คนตำ
อายอเดี๋ยวไปกินส้มตำก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินส้มตำก่อนนะครับโอ้ จ้า
Papa ya.
เผ็ดน้อย
Pasir tu. Ada mana sotang mana ke hutan. Yo.
ญาติที่อยู่บ้านใกล้ๆก็พากันมานั่งทำส้มตำกินกันนะครับ โอ้กินหลายคนอร่อยมากเลย ส่วนเด็กก็ทำแบบไม่เผ็ด คนโตก็เอาเผ็ดหน่อย น้องจัดมินก็จัดนมไปนะลูกนะ อันนั้นอาฟาก็กวนอย่างเดียวเลย มีทั้งวัยเด็ก วัยแก่ วัยรุ่น ครกที่3ผ่านไปครับ
Pedas tu yuk.
อร่อยครับครกที่3ผ่านไป
Sama kecak kuah yo ha.
กินจนนั่งมองแล้ว ครับวันนี้ก็ครบกำหนดที่จะกลับไปทำงานแล้ว หลังจากพักมาทั้งหมด10 กว่าวัน นู่นนะครับอีก36 วันค่อยกลับมาหาครอบครัวใหม่ โอ้มาช่วยมามีเลี้ยงลูก เลี้ยงเด็กๆก็จะเหนื่อยหน่อยครับถ้า ป๊าไปทำงาน ครับผมต่างคนก็ต่างหน้าที่ครับผม มามีก็เลี้ยงลูกที่บ้าน ป๊าก็ทำงานเอาลูกนะ อาจารย์มีนะลูกอาจารย์มีนะลูก กินส้มตำเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยพิซซ่านะครับ บะอิ เยี่ยมสุดยอดชนะ
Okey lah weh.
ครับส้มตำงานมันเกิดวาวาเจ้าของงานเกิดวันไหนนะ
Weh. Duk gaduh nak ngak di muka anjung. Okey okey.
ตัวนี้ไม่สนใจใครเลยอ้าวนี่เต้นอย่างเดียวอัลฟา อัลฟาเราเต้นอย่างเดียวครับผมอัลฟานี่อาศิลาอัลฟา
Weh, makan ada mana kami?
Gaduh dok ni.
เอามาแกมาแกมาแก
Makan ha. Makan.
มาแกมาแก
Mana mek wo?
อร่อยไหมอลิสา
Mana?
Weh, kau dah tahu ke mana?
สุดยอด อาม
Dah kena happy
อาม เดี๋ยวผมจะขอลองพิซซ่าสักหน่อยนะครับทุกคน มันเป็นจังไหนแสบบอ โอ้
Kenyang bunga.
นุ่มมาก
Ada apa ya?
Ya tahan mai.
ไปทำงานก่อนลูกลง โอ้โห โอ้โนโนโน โอ้
Mari.
โอ้ มาทำงานก่อนลูกลง ก่อนลง ลงก่อนลูก
Mama. Mama mi ma.
ไม่เอาไม่เอา
Ya tahu dah.
ดูดู ดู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  ดู ดู รู้แล้วแหละ รู้แล้วเลย
Itu kepala ya kok.
จัสมิน ไอ้ น้องอาฟ้าก็โดนล่อไปดูไดโนเสาร์แล้วครับ เหลือแต่น้องจัสมินนี่ น้องจัสมินนี่น้องจัสมินนี่น้องจัสมิน ป้าทำงานก่อนนะลูกนะ นะ หนูอยู่กับมามี่ลูก เด้อ หนูอยู่กับมามี่นะลูกนะ มาทำงานก่อนนะครับ
Oke.
ป้าทำงานก่อนนะงูดูไปกับมามี่ลูกอ่ะ
มา
โอ้ป้าทำงานก่อนลูกก็มามี่
เย่ Ayo, mami rak, mami rak, mami rak, dah, mami rak.
มามี่
Mi rak, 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 ah.
มา มา ดู ดูดูดู เอาปล่อยฮะสงสารลูก มามามา เอาดูดูดู
พาไปฮะ
เอาดู สงสารจังเลยเว้ย
Hok ni tak nanya, tak tengok you.
ต้องหลอกให้ดูไดโนเสาร์แล้วแหละถ้างั้น
Hok ni apa?
ไอ้นายอย่าร้องลูกนะกลางคืนอย่างอแงลูกนะเอาดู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  อย่างอแงลูกนะ มาทำงานกันลูกนะ โอ้ ไอ้ยองแงลูกนะไอ้ยองแงลูกนะไงนะเอา ห้ามงอแงนะลูกนะ โอ้ รถก็เริ่มจะออกแล้วครับน้องก็งอแงมากเลยตอนนี้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye ลูก bye bye เร็ว bye bye เร็ว bye bye แล้วลูก
บ๊ายบาย
bye bye เร็ว เด้อ bye bye แล้วลูก
บ๊ายบา
bye bye ป้าทำงานกันนะ
ย
อะไรกัน
แปะมือป้าแปะมือป้าแปะมือ
เด้อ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  แปะมือแปะมือมา ไม่เอางูจะเปิดประตูงูจะเปิดประตูจะเปิดประตูหาที่เปิดประตูอยู่ไหนลูก ที่เปิดอยู่ไหนนี่อยู่นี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 ่ นี่นี่อยู่นี่ที่เปิดประตู ฮัลโหลสงสารจังเลยป้าทำงานกันลูก bye bye เลย เอา bye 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 เอาเด้อเอาเด้อ อาจารย์ชมิน อาจารย์ชมิน
ป้า
เอาเด้อ
Papa nak gigi hijau.
bye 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 ลูก
บ๊ายบาย
bye bye โอเค ผมก็สงสารลูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องอัลฟานี่รักผมมากเลย นุ่นวิ่งตามหลังแล้วนู่นนู่น วิ่งตามหลังแล้วนู่น อะไรลูกเดี๋ยวรถลูก โอ้วิ่งตามหลังเลย น้องวิ่งตามหลังเลย
บ๊ายบายจ้าแม่
เอาฟ้าป้าทำงานก่อนลูก มันต้องเอาฟ้าเอาไดโนเสาร์ให้ลูกดูเลย
ไม่เอา ไม่มีของ
ดูเดี๋ยวรถระวังรถ เอาอุ้มลูกแล้วอุ้มลูกแล้ว
โอเค
bye bye ลูก bye bye ลูก
บ๊ายบา ย
bye bye ลูก bye bye ลูก
บ๊ายบายเลย
โอ้ กว่าจะออกมาทำงานได้ครับ ก็เราก็อยากจะร้องเหมือนกันแต่ว่ากลัวหมามีจะร้องตาม คือน้องอัลฟานี่เขารักผมมากครับเขารักผมมากเพราะว่า มันเป็นความผูกพัน คือผม มันเหมือนผมแบบ จะว่าทำคลอดเองก็ว่าได้ครับ น้องอัลฟานี่ คือหัวโผล่ออกมาแล้วอ่ะ ถ้าพูดเรื่องมันยาว เป็นคนทำคลอดเป็นคนเห็นที่ลูกออกมาจาก เป็นคนเห็นลูกเกิดเลยครับเป็นคนเห็นอยู่ใน สถานการณ์ที่ลูกเกิดออกมาเลยแล้วก่อนที่น้องจะเกิดอะ ลักษณะ คุณแม่เป็นแบบไหนคือผมอยู่ในเหตุการณ์เลยเพราะคุณหมอ คือคุณหมอ ท่านก็ติด คนไข้คนอื่นอยู่ ครับผม แล้วก็ พอดีจังหวะหมามีเจ็บท้องคลอด คือ เห็นทุกเหตุการณ์เห็นสถานการณ์จนหัวโผล่ออกมาผมเรียกวิ่งไปตามคุณหมอมาทำคลอด ก็เป็นความผูกพัน อย่างหนึ่งที่ว่า คือน้องเขาจะติดผมมากทั้งที่ว่า อยู่กับหมามีตลอดทั้งเดือนอยู่กับป๊าป๊าแค่10 กว่าวัน แต่เขาจะรักผมมากที่สุดเลย ผมสัมผัสได้ เดี๋ยว ผมก็ ขอขับรถก่อนนะครับทุกคนก็อันตราย ระหว่างการเดินทางก็อันตรายเดี๋ยว ขอสต็อปไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้าถึงกองร้อยก็ เขาว่ากัน ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือมาในพื้นที่ทำงานนะก็เปลี่ยนจากบทบาท จาก คุณพ่อก็มาเป็นอีกบทบาทหนึ่ง ครับก็ขอฝาก เป็นกำลังใจนะ ฝากกด ไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือว่าอาจจะคอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ